อุตส่าห์อัดมาได้ แต่ก็ต้อง ว้า แพ้ ไม่ได้แพ้ ชนะทุกรอบ แต่ โปรแกรมเมื่อกี้ ผิดหวัง โอเคครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Namefineter King Dog เหมือนเดิมนะ วันนี้เงียบมาก มา ครั้งนี้เราจะมาเล่นแบบ ฆาตกรสองคนบ้าง ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง แต่ กลับมาหมวดแรกใน Ep หนึ่งก่อนนะ แต่นี่เป็น Ep สี่ โอเค อย่าเหนื่อย หนักใจว่ะ โอ้ แบตจะหมด ครั้งนี้คงเล่นแบบไม่เป็นไรแล้วนะ โอเค เป็นคนธรรมดา Impostor สองคนเราก็น่าจะมีโอกาสที่ได้เป็นสักครั้งหนึ่งมั้ง โอเค เรา อ่ะทำไมย้ายไม่ได้โอ้ เราอยู่ในห้องนี้ เอ้ย เออว่ะ ใช่ใช่ใช่ อ่ะโอเค ทำได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย คราวนี้เราก็เหลือในห้องอะไรอะไรวะ เขาเรียกว่าห้องอะไร นี่ เออ ไม่รู้จักห้องอ่ะแต่จำห้องได้ ก็ มีคนตาย เอส โอ เอส ตาย โหวตใครอะ ทำไมเสียงเงียบหรออ๋อ ถามใช่ไหม เดี๋ยวบอก อัดคลิปมัน ฮะ ไฟเสีย แล้วพวกนายโหวตใครกันนะ โหวตละ เหลือแค่สีเหลืองที่ต้องโหวต โหวตไวๆหน่อยสิสีเหลือง ไอ้เหลืองโหวตไวๆ โอ้มีค่าเท่ากัน มันเล่นยากมากเลยนะ เออ แต่มันยังคงอยู่ในไฟที่ มืดมิด นี่ เราจะไม่ทำทัก ฮะ อันนี้แพ้แบบงงมาก แพ้คือแบบ เมื่อกี้แพ้โคตรงงอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ คือมันยังไม่ได้ฆ่าเราเลยนะอ๋อ มันน่าจะมีคนออกเกมอันนี้คุ้นเคย มันจะออกทำไมวะ มีคนออกเฮ้ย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  มารอบแรกก็ตัดไฟเลยตัดไฟตัด ทำไมตัดไฟไม่ได้ คุณเป็นแฮกหรือเปล่า What ถามเขาไปก่อนว่า What อะไร คือมึงรีบกดไปไหนวะ มึงกดปุ่มแล้วมึงพิมพ์ว่า where มึงเป็นอะไรวะ I was in โอ ทู มึงจะตัดทำไมมึงจะเปิดเผยตัวตนทำไม โอเคลนเดี๋ยวเราไปช่วยกันตัดตัดไฟในห้องน้ำกันเอ้ยไม่ใช่ โอเค แล้วแค่ลนจะโหวตใคร นานเหมือนกันนะเนี่ย เหลือแต่ลน ไม่ยอมโหวตสักที โอ้ skip เยอะกว่า โหเพื่อนทำไมเราไม่ช่วยกันโหวตมันวะ มา ตัดไฟ เออ ตัดไฟ หาคนฆ่าแป๊บ อุ้ยไม่มีคน เฮ้ย ได้เวลาตาย เอา คอยโปรแกรมอัดคลิปนี่มันจะเจ๊งไหมเนี่ย คราวนี้นะฮะ มีคน คิดว่าสีดำเป็นนะฮะ เพื่อนกดไหนเราเอาด้วย มา ตอนนี้ ทุกๆคนโหวตใครกัน ฮะ สองสองเลยเหรอ มา ตัด โอ ทู ห้อง โอ ทู เราไม่ต้องพูดอะไร เออว่ะ ขอบคุณเบลเบอร์เบลเบลแบร์บ้าเขาช่วยเราเว้ย คือเขาไม่ใช่ฆาตกร และเขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นฆาตกร แล้วเขาก็หลอกล่อเว้ย โทษคนอื่น ซึ่งเขาไปโทษ จี ไอ เอฟ เราจะโหวตเขาออกเหมือนกัน นี่คือเล่นมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะ แต่อัดได้แค่ แปด นาที มา ขอดูคนปั่นหน่อย โอ้โห อืม มาเหลือศพคนเดียวแล้ว เราต้องหลอกล่อโดยการตัด ชนะแล้ว ก็ชนะแค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว แต่เล่นสองรอบนะ ปกติจะเล่นสองรอบเวลาอัดนะ แต่ ถ้าแพ้สองรอบก็ จะต่อด่านเดิม แต่ถ้า ชนะแล้วก็ ชนะหนึ่งตาก็ออกได้เลย แต่ชนะสองตาก็ออกได้เหมือนกัน ก็ เป็นกฎของผมอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ชอบมากๆกดซับ แล้วอย่าลืมกดแชร์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ